สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมนะคะ ความน่ารักน่ารักนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ ตามอ้ำมาดูชมนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักนะคะ น้องเหมียวนะคะสองตัวนะคะ พี่น้องนะคะ ชื่อเจ้าลักกี้กับเจ้ามันนี่นี่เองนะคะ ดูความน่ารักของทั้งสองตัวนะคะ ก็จะมีนะคะท่าทีนะคะ อิริยาบถนะคะที่น่ารักน่ารักนะคะ เป็นน้องเหมียวนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ ความน่ารักความไร้เดียงสาของทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็นอนคู่กันนะคะ ตาบ้องแบ้วเลยนะคะ ก็น่ารักทีเดียวเลยนะคะ ค่ะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็ชอบน้องเหมียวนะคะ ลองหามาเลี้ยงดูนะคะ สักตัวสองตัวนะคะ ส่วนเจ้าสองตัวนี้ก็นอนคู่กันนะคะ น่ารักทีเดียวเลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ชื่อเจ้าขนุนนะคะ เจ้าขนุนนี้ก็หน้าตานะคะ ก็จะบ้องแบ้วอีกหนึ่งตัวเช่นกันนะคะ เจ้าขนุนนี้ดูหน้าตามันสิคะ เหมือนจะง่วงนอนอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ ตาก็จะหลับจะปิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เจ้าขนุนก็จะไม่ค่อยไปอยู่กับน้องๆลักกี้กับเจ้ามันนี่นะคะ เพราะว่าเขาก็จะคนละวัยกันแล้วนะคะ ส่วนน้องขนุนนี้ก็จะชอบนอนนะคะ กินแล้วก็นอนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะสำหรับเพื่อนท่านใดที่ชอบน้องเหมียวนะคะ หรือว่าน้องแมวนะคะ อ้ำก็เอามาฝากนะคะ ความน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนเพื่อนท่านใดนะคะที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ อ้ำก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในทุกๆที่เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็ออกข้างนอกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ พกร่มไปด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูชมนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ อ้ำจะเอาคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปสั้นๆของอ้ำอยู่เสมอเลยนะคะ ค่ะก็เจ้าขนุนน้องเหมียวนะคะ ก็หลับอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะค่อยบ่นนะคะว่าให้ชื่อขนุนนะคะ แต่น้องสองคนนะคะโอ้ยน้องสองตัวนะคะ ก็จะชื่อลัคกี้นะคะ แปลว่าโชคดี ชื่อเจ้ามินนี่นะคะมันนี่นะคะ ก็จะแปลว่าเงินทองนะคะ ส่วนขนุนก็จะนอนอย่างเดียวเลยนะคะอ่ะก็ตามนั้นเลยนะคะ ก็นอนกันตลอดเลยนะคะ เจ้าขนุนนะก็ขอให้นอนมีความสุขนะคะ เจ้าขนุนน้อยนะ ส่วนคลิปนี้นะคะ อ้ำก็ขออนุญาตนะคะ bye bye นะคะ เพื่อนๆก่อนนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ รักๆทุกท่านเลยนะคะ ก็อยากบอกว่า รักๆทุกท่านนะคะ bye bye นะคะ